สวัสดีครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับคอมของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เสียงเบานะครับ หมายความว่าเราเปิดลำโพงนะครับ ไปจนจะสุดแล้วนะครับ แต่เสียงก็เงาเงาอยู่นะครับ ก็คือมันดังค่อยมากนะครับ จนได้เอียงหูฟังอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมีวิธีการปรับเสียงลำโพงอย่างไรให้ดังนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องเปิดถึงครึ่งเลยก็หนวกหูแล้วนะครับ โปรแกรมที่จะมาช่วยเราก็คือชื่อโปรแกรมว่า FxSound นะครับ Enhancer นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาติดตั้งในเครื่องของเราเสียก่อนนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้พิมพ์ FxSound นะครับ FX แล้วก็ Sound นะครับ S O U N D อย่างเงี้ยนะครับวรรคนะครับ มาแล้วนะครับเนี่ย Enhancer นะครับ E N H A N C R นะครับ เนี่ย search ตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเว็บให้ดาวน์โหลดนะครับ ทั้งดาวน์โหลดแบบฟรีหรือแบบ full นะครับ ก็ไปลองหาเอาเองนะ <laughs> ซึ่งนะฮะตรงนี้จะไม่ชี้เป้านะครับอ่าถ้าเราอยากเข้าไปที่ผู้ผลิตโดยตรงก็เว็บนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลด FxSound อย่างนี้นะครับ ก็เปิดเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดนะครับฟรีนะครับ พอดาวน์โหลดขึ้นมาก็ติดตั้งง่ายๆนะครับ กด next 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 install เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ พอติดตั้งเสร็จอันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องติดตั้งให้ดูซ้ำอีกเนาะ เราก็จะได้โปรแกรมมาแล้วนะครับ เราก็เปิดใช้งานเลยวิธีการเปิดใช้งานนะครับอ่าก็ไปที่ชื่อโปรแกรมนะครับ FX นะฮะเนี่ย FxSound Enhancer นะครับ คลิกนะฮะนี่คือไอคอนหรือสัญลักษณ์นะครับ เป็นขีดสีน้ำเงินนะครับ เป็นรูปอ่าบาร์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็คลิกเปิดขึ้นมาอ่านี่คือหน้าตาของโปรแกรมเขานะครับ มีแค่นี้นะครับเล็กๆเนี่ยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเมนู preset นะฮะ มี select นะครับ select ตัวนี้หมายถึงเราจะเลือกโหมดเสียงนะครับ ซึ่งเสียงออกมาจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ไปเลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้เสียงแบบไหนนะครับ วิธีการเลือกง่ายที่สุดก็คือเปิดเสียงแล้วก็ทดลองฟังนะครับ เช่นนะครับผมอาจจะเปิดเสียงเป็น YouTube ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็มาเนี่ยเนี่ยก็มาลองฟังดูเนี่ยลองฟังเสียงคลิปสอนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยตัวไหนมันดังนะตัวไหนมันดังแล้วก็ใช้ตัวนั้นอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างเงี้ยเสร็จแล้วมันก็จะมีคลื่นเสียงขึ้นลงแบบนี้นะครับเป็นสเปกตรัมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกมาที่เอฟเฟกต์เราสามารถที่จะปรับนะครับปรับตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ลองฟังเสียงแล้วก็ปรับเพิ่มเติมว่าเสียงตัวนี้ชัดเจน ตัวนี้ดังไป ตัวนี้เสียงมันลึกเอาเบสขึ้นอีกนะครับ หรือเอาเบสลงอีกอะไรเงี้ยได้หมดเลยหรือเราจะกด reset เพื่อให้เป็นค่า default ก็ได้นะครับ อันนี้คือการปรับค่าในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ หรือนะครับมาปรับ อี คิว มันนะครับ อี คิว ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของความถี่นะครับหนึ่งร้อยสิบเฮิรตซ์ความถี่ถ้าปรับฝั่งนี้เขาเรียกเสียงเสียงต่ำนะครับปรับฝั่งนี้เพิ่มเสียงต่ำนะครับถ้าปรับฝั่งนี้เขาเรียกว่าเพิ่มเสียงแหลมนะครับหรือเสียงสูงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงกลางนะครับอันนี้แล้วแต่เราจะปรับให้เป็นรูปแบบไหนก็ได้โดยการฟังเสียงนั่นแหละดีที่สุดนะครับฟังเสียงไปด้วยแล้วก็ปรับไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับอ่าเงี้ยแล้วก็ปรับเสียงดูนะเพิ่มตัวนี้เสียงตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับเอฟเฟกต์นะครับเพิ่มเบสลดเบสอ่า dynamic boost เงี้ยเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับก็ลองปรับดูนะครับไม่ยากนะฮะอ่าแล้วก็ตัวไหนที่เราปรับจนพอใจในรูปแบบของเราเองแหละนะครับอ่าตอนนี้ถ้าปิดนะครับตัวนี้จะเป็นการปิดนะฮะไม่ไม่ใช้ตัว FxSound นะครับแต่ถ้าเราอยากใช้งานเราก็คลิกตัวนี้เปิดนะครับเป็นการเปิดใช้นะครับซึ่งนะครับถ้าเราต้องการเสียงดังเราก็ต้องเปิดใช้นั่นแหละนะครับเสร็จแล้วก็นะครับเราอาจจะปรับเสร็จเราก็อาจจะเซฟไว้นะครับเซฟรูปแบบเสียงนี้เป็นเป็นชื่อไฟล์เป็นชื่อชื่อหนึ่งของเราก็ได้นะครับเวลาเราอยากเอาไปใช้งานก็เรียกชื่อนี้ขึ้นมานะครับแต่ส่วนใหญ่เราปรับเป็นค่าไหนมันก็จะจำค่านั้นไว้ตลอดนะครับส่วน setting ตัวนี้มันก็จะเป็นการเลือกว่าจะ playback ให้เสียงนี้ออกไปที่ลำโพงอะไรนะครับอยู่ที่เรามีกี่ประเภทต่อลำโพงภายนอกไหมต่อหูฟังไหมนะครับอันนี้ของผมมีแค่ลำโพงในโน้ตบุ๊กมันก็โชว์ขึ้นมาอันเดียวนี้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เป็น option ครับว่าเราต้องการจะตั้งค่าให้โปรแกรมนี้มันทำงานยังไงนะครับเช่น run on startup นะครับถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้แปลว่าเปิดทุกครั้งที่เราเปิดคอมขึ้นมานะครับก็ให้โปรแกรมนี้มันทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ notify when minimize ก็คือถ้ามีการย่อก็ให้มันแจ้งเตือนว่าย่อลงไปไว้นะครับส่วนใหญ่ถ้าย่อแล้วมันก็จะมาอยู่มุมล่างตรงนี้แหละนะครับมาอยู่ตรงนี้นะฮะนี่สัญลักษณ์มันนะฮะถ้าเราอยากปิดเราคลิกขวาก็ได้แล้วก็ exit ปิดก็ได้นะครับหรือจะซ่อนหรือจะโชว์นะครับถ้าจะโชว์ก็คือเป็นการเปิดขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาแบบนี้ เวลาเราตั้งค่าเสร็จนะครับเราจะปิดตรงนี้ไปเราจะใช้วิธีการย่อไม่ใช่การออกนะครับใช้วิธีการย่อตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้มันก็จะย่อมาอยู่ตรงนี้นะครับเวลาจะเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับคลิกนะครับตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาทำงานนะครับกรณีที่มีเสียงหรือว่ามี sound เล่นนะครับนะมันก็จะโชว์นะครับเนี่ยโชว์คลื่นเสียงให้เราดูเป็นสเปกตรัมนะครับเนี่ยเป็นสเปกตรัมโชว์นะฮะเสียงเบาเสียงแหลมนะตัวนี้ก็ปรับได้นะฮะหรือเราจะมาปรับเพิ่มเติมนะครับอันนี้เราปรับได้แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้นะครับเสียงที่ผมปรับอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยแค่สามสิบสองก็หนวกหูแล้วครับตอนนี้อ่ายังไม่ถึงห้าสิบเลยนะครับดังมากเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช้นะครับอ่าส่วนผมปิดไม่ใช้นะครับอ่าก็เปิดคลิปเดียวกันนี่แหละ เนี่ยเงียบเลย เนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงเลย นี่ครับ เนี่ยผมเปิดมาถึงเจ็ดสิบสี่ แปดสิบ เสียงเบามากนะครับเบามากเลยแทบจะไม่ได้ยินเสียงอันนี้คือก่อนที่ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับแต่เมื่อติดตั้งโปรแกรมนี้เสร็จนะครับแล้วทำการเปิดใช้งาน เห็นไหมฮะ ดังมากเลย อ่า โอเค เนี่ยยังไม่ถึงห้าสิบเลยดังนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการชี้เป้าให้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาเหมือนผมเลยนะครับ ผมไปหาโปรแกรมนี้เพราะว่าผมเจอปัญหาคือโน้ตบุ๊กตัวเองเนี่ย เงียบมากเบามากนะครับปรับจนจะสุดแล้วเสียงก็ยังไม่ดังนะครับ พอใช้โปรแกรมนี้โอ้โหยิ้มออกเลยนะครับเปิดนิดเดียวเสียงก็ดังนะครับก็ไปลองค้นหามาใช้กันดูนะครับ FxSound Enhancer นะครับโปรแกรมปรับแต่งเสียงลำโพงขั้นเทพนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ